ประกาศเป็นไบเซ็กชวลชื่นชมความกล้า คนดัง เคป๊อปรายล่าสุดที่ออกมาเปิดเผยว่าเป็นไบ แม้กระแสโลกทุกวันนี้นะครับจะให้การยอมรับกับกลุ่มคนหลากหลายทางเพศนะครับหรือ แอล จี บี ที คิว นะครับกันมากขึ้นแต่สำหรับในเกาหลีใต้นะครับที่เป็นประเทศสังคมอนุรักษ์นิยมแบบสุดโต่งนะเป็นเรื่องยากมากนะที่จะเห็นใครสักคนนะครับออกมายอมรับกับสังคมถึงตัวตนและรสนิยมทางเพศของตัวเองนะครับแต่สำหรับนะครับคังมินซูเจ้าของตำแหน่งรองแชมป์จากการค้นหาแรปเปอร์ชื่อดังอย่างรายการนะครับ High School Rapper Season สาม เธอได้ออกมายอมรับกับตัวเองว่าเป็นไบเซ็กชวลนะครับมีรสนิยมรักร่วมเพศนะครับซึ่งชาวเน็ตต่างก็มาส่งกำลังใจและชื่นชมความกล้าของเธอเป็นจำนวนมากรวมทั้งอวยพรให้คังมินซูเนี่ยมีความสุขกับชีวิตที่เธอเลือกนะครับโดยหลังจากที่เธอนะครับเปิดเผยตัวตนของเธอนะผ่านโซเชียลนะครับก็มีชาวเน็ตมากมายเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะก็บอกว่าหวังว่าคุณเนี่ยจะใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการและก็พร้อมกับปรบมือให้นะครับแล้วคอมเมนต์มากมายก็บอกว่าเสียงปรบมือจากความกล้าและความซื่อสัตย์ของคุณแล้วก็บอกว่า cool มากเจ๋งมากๆแล้วก็มีแฮชแท็กนะดีใจด้วยนะแฮชแท็กนี้ แอล จี บี ที นะแอดต้องบอกเลยว่านะครับน้อยคนนักนะครับคนดังหรือศิลปินที่กล้าออกมาเปิดเผยรสนิยมทางเพศเพราะอย่างเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศเกาหลีใต้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นสังคมแห่งการบูลลี่หรือการเหยียดมากที่สุดนะครับแม้แต่คนเกาหลีเองเนี่ยก็ยังโดนเหยียดจากคนในชาติเดียวกันนะในเรื่องต่างๆเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยอย่างสิ้นเชิงนะครับถ้าให้เทียบนะครับแม้จะเป็นเพศที่สามเองหรือว่าเพศทางเลือกอื่นๆนะในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยยังไม่ได้ให้การยอมรับในสังคมนะครับและมักจะมีการเหยียดด้วยซ้ำนะครับซึ่งเป็นการดีนะครับถ้ามีใครสักคนที่กล้าออกมาเปิดเผยตัวตนอย่างนี้นะครับอย่างน้อยนะครับก็ทำให้สังคมแห่งการเหยียดหรือการบูลลี่เนี่ยลดน้อยลงและให้การยอมรับในเกาหลีใต้มากยิ่งขึ้นนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง